สบายดีโซเชียลชาวเน็ตทุกทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับโตโต้สโนแยมนะครับกับวันนี้นะครับเราจะมาที่ YouTube กันนะครับ วันนี้มาที่ YouTube แล้วก็เราจะมาดูกันว่าถ้าหากว่านะครับวันนี้ผมคีย์คำว่าคีย์เข้าไปนะครับ ผมเขียนคำว่านะครับ เขียนคำว่าลุงพลนะครับ สมมุติว่าวันนี้ผมเขียนคำว่าลุงพลนะครับ ลุงพล ลุงพลนะครับ วันนี้ผมเขียนคำว่าลุงพลนะครับ ลุงพลนะครับ จะมีอะไรเกิดขึ้นครับ เมื่อเราพิมพ์คำว่าลุงพลเข้าไปนะครับ วันนี้นะครับ เราก็มาค้นหาครับ ค้นหาครับผมนี่เลยครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ คลิปแรกนะครับขึ้นมาเมื่อ สิบสาม ชั่วโมงที่แล้วนะครับนี่ครับ ฮือฮาลุงพลสวมวิญญาณนักร้องปะทะจินตราดวลเพลงเต่างอยสุดมันนะครับ ทุบโต๊ะข่าวจากอมรินทร์ทีวีนะครับการดูคลิปนี้ สองจุดเจ็ด แสนครั้งนะครับเมื่อ สิบสาม ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับกับคลิปนี้นะครับคลิปดวลเพลงเต่างอยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตคลิกเข้าไปดูนะครับช่องอมรินทร์ทีวีนะครับก็มีโฆษณานะครับเดี๋ยวผ่านโฆษณาไปนิดนึงนะครับนี่
แต่วันนี้
นี่นะครับ
ที่น่าสนใจคือลุงพลคือล่าสุดเมื่อคืนนี้เราได้คลิปหนึ่งมาคุณผู้ชมฮะนะฮะเมื่อวานนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอรายการร้องเพลงก็คือเต่า
นะครับทุบโต๊ะข่าวนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับอมรินทร์ทีวีนะครับ
เต่างอย
งอยของคุณจินตลา
นี่ครับเต่างอยครับมาแรงมากนะครับ
เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยนะฮะเขาเตรียมที่จะขึ้นเวทีวันที่หนึ่งกันยา
มาแรงมากนะครับจากช่องอมรินทร์ทีวีนะครับมีผู้ติดตามโอ้โห
วันนี้เราก็ถามลุงพลเหมือนกัน
นะครับสิบจุดแปดล้านคนนะครับซึ่ง
นี่คือภาพเมื่อวานนะคุณผู้ชมดูภาพเมื่อวานอ่ะต้องเปิดลุงพลตรงนี้ก่อนที่เราไปหาด้วย
ผมก็ติดตามไปแล้วนะครับติดตามไปแล้วนะครับนี่เลยครับ
เราไปคุยกับลุงพล
เนี่ยครับ
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าวันนี้คนมาหมู่บ้านกกอก
ก็ โอ้โห
กลายเป็นว่านี่จะเป็นนักร้องลูกทุ่งเข้าไปแล้ว
โอ้โหลุงพลจะเป็นนักร้องแล้วนะครับ
ภาพของวันนี้ด้วยเนี่ยนะฮะ
นี่นะครับภาพลุงพล
มีคนไปหาลุงพลแล้วก็เหมือนกับไปร้องเพลงเต่างอยให้ลุงพลฟัง
ครับ เนี่ย
เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยนะครับวันนี้เองเนี่ยทางฝั่งของลุงพลเองเนี่ย
นะครับ นี่ครับคลิปนี้นะครับ ครับก็เป็นคลิปที่เราดูใน YouTube นะครับฮือฮ่าลุงพลสวมวิญญาณนักร้องปะทะจินตราเตางอยนะครับก็ขอบคุณอมรินทร์ทีวีนะครับอมรินทร์ YouTube ช่องนี้นะครับโอ้โหคนดูเมื่อ สิบสาม ชั่วโมงที่ผ่านมาคนดูไป สองจุดเจ็ด แสนครั้งนะครับคลิป คลิปต่อมาครับนี่คลิปต่อมาครับอยู่ใน YouTube นะครับ เพื่อนครูจอมทรัพย์เห็นใจนะครับสุดแปลกนะครับคนนามสกุลพ่อชมพู่เชียร์ลุงพลอึ้งเพื่อนครูจอมทรัพย์รุดเยี่ยมนะครับอันนี้ก็มาจากไหนครับมาจากทุบโต๊ะข่าวอมรินทร์ทีวีนะครับเมื่อ สิบสาม ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คนดูที่ สองจุดห้า แสนครั้งเหมือนกันนะครับโอ้โหนะครับนะครับคลิปต่อมาข่าวเด่นครับ ลุงพล นะครับ ลุงพลกังวลหากปิดคดีไม่มีผู้ต้องหานะครับอันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะครับข่าวหัวเขียวไทยรัฐทีวีนะครับการดูเมื่อ แปด ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับการดูอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง หมื่นครั้งนะครับนี่เลยครับจากไทยรัฐทีวีนะครับกังวลใจหากปิดคดีไม่มีผู้ต้องหานะครับ คลิปต่อมาครับจากไทยรัฐทีวีเหมือนกันครับลุงพลกังวลหากตรปิดคดีชมพู่ ตายเองนะครับอันนี้ก็เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า นะครับจากไทยรัฐ นิวโชว์นะครับผ่านไปหนึ่งร้อยหกวันแล้วนะครับสำหรับคดีน้องชมพู่นะครับนี่เลยครับกระแสเต่างอยฟีเวอร์จินตลา ปะทะลุงพลนะครับก็ว่ากันไปครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นไปอีกนะครับเลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไปครับ นะครับอันนี้ สองจุดสี่ แสนครั้งเมื่อสี่วันที่ผ่านมา ลุงพลไม่หวั่นหากแจ็คพอตคดีน้องชมพู่นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด เดือน แปด หกสาม จากไทยรัฐนิวโชว์นะครับ นี่เลยครับโอ้โหสดๆร้อนๆครับคุณผู้ชมครับ ลุงพลป้าแตนพาชมบ้านบรรยากาศยามเช้าครับ นี่เลยครับลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับโอ้จากช่อง YouTube ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับการดู หนึ่งจุดแปด แสนครั้งครับเมื่อ ห้า ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับก็ขออนุญาตกดเข้าไปดูนะครับในช่องนี้ว่ามีอีหยังแน่นะครับโอ้โหนะครับก่อนอื่นก็ต้องมีโฆษณาก่อนนะครับ นี่เลยครับก็นะครับผมดูจากช่องนี้ครับคุณผู้ชมครับ ช่องไหนเนาะช่องนี้ครับช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับช่องนี้ครับมีผู้ติดตาม หกจุดหนึ่งห้า หมื่นแล้วนะครับตอนนี้ครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันยี่สิบ นี่เองนะครับการดู สองแสน ครั้งแล้วนะครับนี่เลยครับ โดยมารยาทเราก็ต้องกดติดตามนะครับกดติดตามตรงนี้นะครับผมกดติดตามไปแล้วนะครับสำหรับช่อง ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับนี่เลยครับกับบรรยากาศนะครับที่บ้านลุงพลนะครับก็ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอย่าลืมเข้าไปกดนะครับกดช่องนี้นะครับลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับนี่เลยครับ โอ้นะครับก็ดูความเคลื่อนไหวนะครับกับช่องนี้นะครับนี่เลยครับ บรรยากาศหน้าบ้านของลุงพลนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็คง อยากไปนะครับอยากไปเยี่ยมบ้านลุงพลเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งใน เอฟ ซี บ้านลุงพลเหมือนกันนะครับก็ได้ยินเสียงป้าแตนแว่วๆนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับห้องครัวห้องนอนนะครับ โอเคโอ้โหนะครับบรรยากาศหลังบ้านด้วยมีห้องน้ำด้วยนะครับบรรยากาศห้องน้ำบรรยากาศเครื่องซักผ้าอะไรต่างๆด้วยนะครับมีต้นมะฮุ่งด้วยนะครับนี่ครับมีต้นมะฮุ่งนำนะครับ นะครับแล้วก็บรรยากาศรอบๆนะครับขอบคุณ ช่อง YouTube ช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับนี่เลยติด แฮชแท็กลุงพลป้าแตนนะครับโอ้โหเรตติ้งกำลังมาแรงครับสำหรับช่องช่องนี้นะครับลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับอ่าต่อมาครับล่าสุดครับคุณผู้ชมครับมาดูช่องนี้ครับล่าสุดโซเชียลเผยโอ้ อันนี้ก็อ่านเองนะครับข่าวดังนะครับหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ นี่เลยครับ โอ้คลิปนี้ก็มาแรงครับจากชุมชนขวาวศินรินทร์ครับการดู สี่จุดเก้า หมื่นครั้งนะครับนี่นะครับ นี่เลยจากชุมชนขวาวศินรินทร์ฟังจากผู้ที่เคยไปเยี่ยมลุงพลป้าแตนที่บ้านกกอกอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่เลยไปเยี่ยมลุงพลมานะครับจากช่องชุมชนขวาวศินรินทร์นะครับช่องนี้ผมก็กดติดตามไปแล้วนะครับ นะครับต่อมาครับรีวิวบ้านลุงพลแบบเต็มรูปแบบครับกับช่องครัวอิ่มพุงกลางครับการดู หนึ่งจุดสอง หมื่นครั้งนะครับเมื่อสามชั่วโมงที่ผ่านมานะครับก็ขออนุญาตช่อง ครัวอิ่ม พุงกลางนะครับ นี่เลยครับคุณผู้ชมครับช่อง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่เป้จะรีวิวบ้านลุงพลแบบเต็มๆนะคะ
ครัวอิ่มพุงกลางนะครับนี่เลยครับ นี่เลยครับช่อง
ตามคำขอของทุกคนที่อยากเห็น
ครัวอิ่ม พุงกลางครับ ผู้ติดตามกว่า
บ้านลุงพลนะคะ
สามจุดหกเจ็ด แสนคนนะครับโอ้โหพี่น้อง
นี่เลยถ้าใครมาต้องตรงนี้ไฮไลท์สุดๆใต้บ้านลุงพลนะคะ
นะครับโดยมารยาทกะ นะครับเราก็เป็น เอฟซี เขาก็กดติดตามนะครับขอบคุณช่องเอ่อ
นี่
ครัวอิ่มพุงกลางด้วยนะครับ
หน้าบ้าน ตอนนี้เขา
นี่นะครับ
แบบ ปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงพื้นที่ให้เป็น
นี่เขาปรับปรุงเนาะ
นี่นะคะ
โอ
ติดตามก้ดติดไม่ใช่ว่าหุ้ยทำไมรกกองอิฐและเครื่องออก
โอ้นะครับเขากำลังปรับปรุงเนาะ
แล้วก็ปรับปรุงนะคะ ปรับ
กำลังปรับปรุงเนาะพี่น้องเนาะ
นี่คือบ้าน ลุงพล
โอ้นี่ป้าแตนเนี่ยป้าแตนเนาะ
รีวิวหน่อยนะคะ
นะครับ จากช่องครัวอิ่มพุงกลางนะครับผู้ติดตาม
นี่นะคะบ้านแบบเต็มๆของลุงพลและ
สามแสนกว่านะครับโอ้โหคุณผู้ชมครับเยอะมากเลยนะครับก็พาไปดูในบ้านนะครับ
ครัว หลายคนอยากเห็นครัวแล้วก็คือมาเยอะนะคะ
พาไปดูครัวนะครับ โอ้ครัวใหม่นะครับครัวใหม่
หลายคนไม่รู
บ้านลุงพลนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ
้ ออกไปประตูนี้คือประตูหลัง
โอ้ประตูหลังก็มีเนาะครับโอ้สุดยอดเลย
นี่เลย
นะครับนี่กับบรรยากาศรอบๆนะครับ
ก่อสร้างเสร็จนะคะเป็นที่คุมไว้นี่เครื่องออกกำลังกายนะคะ
โอ้เครื่องออกกำลังกายก็มีบ่ครับ
รั่ว เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะคะ
โอ้สุดยอดเลยคุณผู้ชม
หลายคน อาจจะเห็นแบบผ่านๆนะถือว่ารีวิวแบบสมบูรณ์แบบเลยนะคะ
อือหือนะครับ
กล้วยนะคะ
ครับ
กล้วยไข่ไข่นะคะและ
โอ้มีต้นกล้วยด้วยมีสวนด้วยนะครับหลังบ้านลุงพลนะครับคุณผู้ชม
บ้านนี่เป็นคลอง
นี่ครับเราก็เลื่อนๆไปดูนะครับมีเลี้ยงกงเลี้ยงไก่ด้วยนะครับที่บ้านลุงพลนะครับ
หลายคนอยากเห็นฝายอ่ะ นะ
คุณผู้ชมครับนี่เลยครับโอ้น่าสนใจน่าสนใจ
นี่นะคะ แกก็บอกว่าถ้าทุกคนปลื้มก็
มีข้อไก่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนดูมีต้นหมากนาวก็มี
คนนี้ที่แกเลี้ยงไว้นะคะแกก็บอกว่า
โอ้อันนี้เป็นข้อไก่นะครับนะ
เป็นอาชีพเสริมเนาะ
ก็ฝากช่องนะครับก็ขอบคุณช่องครัวอิ่มพุงกลางนะครับที่ได้
เขามีอะไร
นะครับได้ไปนะครับโอ้นะครับคนก็ไปเยอะนะครับพี่น้องเนาะ
หลายคนก็บอกว่า อะไรมา แกก็ยังใช้ชีวิตหน้าบ้านของลุงพลเนาะ
นะฮะ โอ้แกก็ใช้ชีวิตปกติเนาะครับ
ร้านค้าสามารถ
โอ้โหสุดยอดนี่เลยนี่เลยเห็นลุงพลนะครับเห็นลุงพลด้วย
ลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับพี่เป้ด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร
นี่นะครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้แจ้งเตือนทุกครั้ง
เนี่ยครับช่องนี้ครับ ช่อง
คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกัน
ครัวอิ่มพุงกลางนะครับคุณผู้ชม
ใต้คลิปได้นะคะ
นี่เลยนะครับโอ้ต้องขอขอบคุณช่องครัวอิ่มพุงกลางนะครับนี่โอ้โหนะครับรีวิวบ้านลุงพลเต็มรูปแบบนะครับต่อมาก็ ลุงพลป้าแตนผูกฝ้ายสู่ขวัญที่บ้านลุงพลนะครับอันนี้ เมื่อสี่วันที่ผ่านมานะครับหยุดนะโซเฟียห้ามใกล้ลูกนะครับ อันนี้ช่องโซเฟียล่า Channel ขออนุญาตช่องโซเฟียล่า Channel นะครับขออนุญาตคลิกเข้าไปดูนะครับโอ้ก่อนอื่นก็เป็น โซเฟียเนาะโอ้โซเฟีย นี่ครับช่องโซเฟียนะครับคุณโซเฟียโอ้ โอ้จือ เอฟ ซี คอยพร้อมนะครับโอ้ซื้อหมอนมาฝากเนี่ยนะครับคุณโซเฟียนะครับผมเป็น เอฟ ซี แล้วนะครับผมนี่นี่นี่ผมกดติดตามแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้ตัวจริงแห่งสวยนะครับคุณโซเฟียเนาะ ตัวจริงงามงามเพิ่มมาผูกผูกแขนลุงพลพี่น้องเอ้ยโอ้พี่ไอ้สารวัตรนำนะครับนี่ขอบคุณช่อง ช่องช่องนี้ครับช่องโซเฟียล่า Channel นะครับมีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่นเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ดสอง หมื่นคนนะครับนี่นะครับช่องโซเฟียนะครับเนี่ยเลยครับต่อมาครับโอ้โหเตาง้อยนะครับเตาง้อยหนึ่งวันที่ผ่านมาครับเตาง้อยจินตราพูลลาปะทะลุงพลนะครับนี่เลยครับช่องจินตรา Channel นะครับเตาง้อยเตาเตาเตาง้อยนะครับเนี่ย stream เมื่อห้าชั่วโมงที่แล้วนะครับกับ บ่าวหอมสุริยันนะครับนี่เลยครับ ช่องบ่าวหอมผมก็เป็น เอฟ ซี บ่าวหอมสดบ้านลุงพลนะครับยี่สิบหก แปดหกสามนะครับสดบ้านลุงพลมีอะไรเราเข้าไปดูกันครับนี่เลยครับ สดที่บ้านลุงพลนะครับเพื่อนเพื่อน stream ไว้นะครับ เพื่อน stream โอ้มี เอฟ ซี มาหาลายขนาดนะครับ นี่แหละครับช่องลุงพลนะครับโอ้มาเยี่ยมบ้านลุงพลนะครับ โอ้จากช่องไหนครับเนี่ยเลยครับ จากช่องบ่าวหอมสุริยันครับโห
วิ่งมานี่ออกจากวัดมานี่คือจังไหนจะไปทางอื่นต่ออยู่บ่ครับ
มีผู้ติดตามกว่าหกหมื่น สองพันห้าร้อย คนแล้วนะครับโอ้โหช่องบ่าวหอมสุริยันนี่เลยครับกดติดตามไปแล้วนะครับสำหรับช่องบ่าวหอมนะครับโอ้สำหรับช่องบ่าวหอมก็มีแฟนคลับ เอฟซี
ก็ไม่ปลาแดกตวงแล้วจนมานะ
นะครับแฟนคลับเอฟซีมา ให้กำลังใจหลายเติบแล้วนะครับพี่น้องนะครับ
แต่นั้นมันเป็นพวกคนมุกดาหารก็มา
โอ้สุดยอดเลยครับกินข้าวโซ่บ่นี่กินข้าวเนาะ
วันก่อนผม
เลือดแปลงบ่นี่เนาะโอ้นะครับนี่เลยนี่เลย แฟนคลับ เอฟ ซี สายบุญก็มากันนะครับนี่เห็นรูปลุงพลกำลังกินข้าวนะครับ
คนเริ่มซื้อมัน
เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับเลื่อนให้ดูนะครับบรรยากาศหน้าบ้านลุงพลก็คง นะครับก็คงเย็นสบายเนาะนะครับในช่วงนี้นะครับนี่นี่พี่ไอซ์สารวัตรนะครับพี่ไอซ์สารวัตรแอบแวบๆเห็นอยู่นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องช่องนี้ครับ
ดูกล้วยลุงพลก่อนครับ ละหมดสิทธิ์บนนอกมาเนี่ยเนาะ
ช่อง บ่าวหอมสุริยันนะครับบ่าวหอมสุริยันก็ขอบคุณภาพจาก
ไม่ถ่ายทอดสดเลยละหมดสิทธิ์
ช่องบ่าวหอมสุริยันนะครับโอ้มีกล้วยให้กินพร้อมนะครับ สุดยอดเลยนะครับสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไม่รู้เขาไม่ให้ถ่ายลุงพลตอนกินข้าว
<laughs> นะครับเนี่ยนะครับเรตติ้งนะครับพามาดูเรตติ้งสดบ้านลุงพลนะครับจากช่องบ่าวหอมสุริยันก็
เออมานั่งนี่ครับมานั่งครับผม
เยอะแล้วนะครับคลิปนี้ก็นี่เลยครับ
น้ำเดี๋ยวนะ
หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับสำหรับช่องนี้ นะครับโอ้สุดยอดเลยนะครับ ต่อมาก็เป็น เต่างอย ลุงพลจินตราเพลงแรกของลุงพลนะครับ โอ้คนฟังเยอะนะครับการดู ห้าจุด ห้าจุดแปด แสนครั้งครับพี่น้อง หนึ่งวันที่ผ่านมานะครับขอบคุณเพลงต้นฉบับฟังเต็มได้ที่จินตลา Channel YouTube นะครับ ครับต่อมาครับนักข่าวปะทะยูทูบเบอร์ที่บ้านลุงพลครับเนี่ยครับโอ้สิบชั่วโมงที่ผ่านมานะครับจากช่องธนวัฒน์ Channel นะครับขออนุญาตกดเข้าไปดูช่องธนวัฒน์ Channel นะครับโอ
รู้สึกว่าแม่ค้าจะเยอะนะ
้ โอ้ครับ
แม่ค้า
ช่องธนวัฒน์ Channel เนี่ยครับจากช่องธนวัฒน์ Channel นะครับก็ นี่เลยครับจากช่องธนวัฒน์ Channel
กี่คนนะครับ
นี่เลยครับจากช่อง ธนวัฒน์ Channel นะครับเนี่ยเนี่ยครับเนี่ยครับช่องเพื่อนครับ ธนวัฒน์ Channel โอ้ผู้ติดตาม หกจุดหก พันนะครับ นะครับเพื่อนติดแฮชแท็กนักข่าว ลุงพลวันวันนี้เป็นวันที่นักข่าวมาเยอะนะครับนี่เลยครับ
อ๋อมาจากกรุงเทพใช่ไหมครับ
โอ้นะครับสุดยอดเลยครับกดติดตามขึ้นแล้วนะครับกดติดตามขึ้นในเด้อครับพี่น้อง
ครับ ครับครับ
นะครับ
เดินทางมาจากกรุงเทพ
โอ
ค้รับครับครับขอบคุณครับ
นะครับ ช่องของธนวัฒน์ Channel นะครับนี่เลยครับคุณผู้ชม
ไปเรียกกี่ก้าวเลย
สุดยอดเลยนะครับนี่นะครับเป็น เอฟ ซี นะครับโอ้มาหลายนะครับวันนี้ก็มาเยอะนะครับเราติดตามได้ที่ช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ ครับช่องนี้วันนี้นะครับ การดูที่ ห้าหมื่นห้าพัน แล้วนะครับคุณผู้ชม สุดยอดเลยนะครับเนี่ยมีเสื้อ เอฟ ซี นะครับเนาะ นี่บรรยากาศนะครับโอ้กล้วยหวีนี้ก็น่าอร่อยนะครับเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเนี่ยพี่ไอซ์สารวัตรนะครับโอ้สุดยอดเลยครับ วันนี้ เอฟ ซี ก็มาเยอะนะครับทั้งนักข่าวทั้งยูทูบเบอร์นะครับโอ้ยลุงพลเพิ่นเอสเพลนอนี่ครับนะครับ หลังโทยบ่เนาะครับพี่น้องเนาะ
กิจวัตร
โอเคนะครับขอบคุณช่องนะครับธนวัฒน์ Channel นะครับช่องนี้อย่าลืมกดติดตามให้เพื่อนเด้อครับขอบคุณหลายๆช่องธนวัฒน์ Channel ครับต่อไปครับคุณผู้ชมครับอ่าต่อไปต่อไปครับลุงพลนะครับ วันนี้มาช่วยลุงพลรื้อครัวเก่าเป็นยังไงบ้างมาชมกันยาวๆครับหลายคนถามอยากเห็นหน้าผมมีอยู่ในคลิปนี้นะครับ กับช่องกัปตันดัมซิ่งพากินพาเที่ยวครับนะครับก็ต้องขอขอบคุณช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับขออนุญาตคลิกเข้าไปดูครับ โอ้ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับเนี่ยกัปตันดัมซิ่งนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อนนะครับช่อง กัปตันดัมซิ่งพากินพาเที่ยวนะครับนี่เลยครับขออนุญาตกดติดตามเพื่อนนะครับกดติดตามช่องกัปตันดัมซิ่งครับกดติดตามนะครับช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับวันนี้เพื่อนก็พามาดูนะครับ พามาดูพามากินพามาเที่ยวนะครับ